ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ความเป็นติ่งซีรีส์แฟนตาซีย้อนยุคอะนะ พอยายเห็นเรื่อง Alchemy of Souls เล่นแร่แปรวิญญาณใน Netflix ปุ๊บ ก็คลิกเข้าไปดูปั๊บเลย สนุกอยู่นะคะ สายจีนแบบยายเนี่ย ดูแล้วก็นึกถึงซีรีส์แนวเทพเซียนเลยค่ะ แต่ว่าเป็นในแบบเวอร์ชั่นเกาหลี เรื่องย่อนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นในอาณาจักรแดโฮ ดินแดนในจินตนาการที่ผู้คนมีพลังวิญญาณ สามารถใช้เวทมนต์ได้ พระเอก จางอุก แห่งตระกูลจาง เป็นนายน้อยตัวป่วน เพราะความคับข้องใจนะคะ ที่ถูกพ่อเนี่ยผนึกพลังไว้ตั้งแต่แรกเกิด ทำให้เขากลายเป็นคนธรรมดา แถมอ่อนแอ สู้เพื่อนสนิทอีกสามคนไม่ได้ค่ะ ทั้งที่ทุกคนเนี่ยต่างก็มาจากสี่ตระกูลจอมเวทที่ยิ่งใหญ่พอๆกัน ส่วนนางเอกนั้นนะคะ มีฉายาว่านักซู เป็นมือสังหารอันดับหนึ่งที่เกลียดตระกูลจอมเวททั้งสี่เข้าไส้ค่ะ อันเนื่องมาจากปมในอดีตนะคะ ที่ถูกฆ่าล้างตระกูล ทำให้นางเนี่ยตามฆ่าจอมเวทจากสี่ตระกูลตายเกลื่อนไปเลยค่ะ วันหนึ่งนะคะ นางก็โดนเอาคืน หนีการตามล่ามาจนมุมค่ะ ต้องเอาตัวรอด โดยใช้วิชาแปรวิญญาณ ทิ้งร่างที่บาดเจ็บไปเข้าร่างหญิงอ่อนแอ นามว่ามูด็อกกีค่ะ แล้วก็ให้บังเอิญบังเอิญนะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็ได้ล่วงรู้ความลับนี้เข้า จึงขู่บังคับนางให้ตกลงนะคะ รับเขาเป็นศิษย์ และก็ช่วยเขาปลดผนึกพลัง ส่วนเขาก็จะช่วยปกปิดความลับของนางต่อไป เนียนให้นางมาอยู่ข้างกายในสถานะหญิงรับใช้ประจำตัวค่ะ โอ้โห วางพล็อตมาได้สนุกมากเลย เดินเรื่องก็เร็ว production ก็เลิศค่ะ สมมาตรฐานงานเก่า นักแสดงนำทั้งหลายนะคะ หน้าตาดีงามมากๆ มาดูกันสักหน่อยนะคะ ว่าใครเป็นใครกันบ้าง มาที่ฝั่งนางเอกกันก่อนค่ะ นักซู มือสังหารสุดโหด แต่โคตรเท่เลย รับบทโดยโกยุนจอง มูด็อกกีค่ะ ร่างอ่อนแอ แต่มีความพิเศษ ทำให้ผู้แปรวิญญาณที่มาอาศัย จะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆให้เห็นเป็นพิรุธเหมือนร่างทั่วไป นอกจากแววตาสีฟ้านะคะ ที่จะต้องสังเกตระยะประชิดเท่านั้นค่ะ จึงจะมองเห็น รับบทโดยจองโซมินค่ะ ทีนี้ก็มาที่ฝั่งผู้สูงศักดิ์สี่ฤดูของสี่ตระกูลจอมเวทกันบ้างค่ะ คนแรกพระเอกของเรื่อง จางอุก ผู้ส่องประกายราวหิมะในฤดูหนาวนะคะ ดื้อป่วนเจ้าเล่ห์หน้าตาเท่ๆกวนๆ เป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมดาวกษัตริย์นะคะ โดยเจตนาของกษัตริย์พระองค์ก่อนค่ะ ทำให้ถูกเกรงว่าจะเป็นชนวนแห่งความวุ่นวาย อาจไม่ได้ตายดีค่ะ พ่อของเขานะคะ จึงผนึกพลังเขาไว้ซะเลย จบๆไปค่ะ รับบทโดย อีแจอุกค่ะ คนที่สอง พระรองที่ยายปลื้มเป็นพิเศษค่ะ ซอยุน ผู้สง่างาม ราวแสงสีทองแห่งฤดูใบไม้ร่วง เป็นคนจริงจัง ฉลาด เท่ และหล่อละมุนฟุดๆ ไม่แปลกค่ะ ที่เขาเนี่ยคือรักแรกของนักสู้ รับบทโดย วังมินยอนค่ะ คนที่สาม พักดงกูค่ะ เหลวไหล ขี้เล่น อัธยาศัยไมตรีดีดีนะคะ มีชีวิตชีวาดั่งฤดูร้อน แต่ว่าช่างเผือกมาก รับบทโดย ยูอินซู และคนสุดท้ายค่ะ จินโซยอน สาวงามหนึ่งเดียวในสี่ตระกูลจอมเวท สวยหรูคุณหนูไฮโซ ดั่งฤดูใบไม้ผลิ แต่ดันมาแอบหลงรักตัวแสบอย่างจางอุกเข้า รับบทโดยอารินค่ะ เป็นไงคะ เห็นด้วยกับยายไหม ว่าเรื่องเนี้ยเขารวมนักแสดงสวยหล่อชวนมองไปมากมายจริงๆเลยจ้า สุดท้ายที่ยายชอบมากๆอีกอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ อารมณ์มวลรวมของเรื่องค่ะ คือมันได้ feel แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเดือดเดือดจริงจังนะคะ แต่ก็มีความตลกโบ๊ะบะมาเบรกมาแทรกเป็นระยะ ทำให้มันมีความสนุกครบรสอะค่ะ แล้วก็ด้วยความเป็นแนวแฟนตาซี เป็นเรื่องราวของอาณาจักรสมมุติที่ไม่อิงประวัติศาสตร์ใดๆนะคะ งานออกแบบศิลป์ต่างๆ ก็เลยดูสนุก ฉีกจากเรื่องย้อนยุคเรื่องอื่นๆ ซี จี ต่างๆก็เลิศ ฉากต่อสู้นะคะ ก็เร้าใจมากๆ รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้ว มันลงตัวจริงๆค่ะ อันเนี้ยก็ต้องขอยกเครดิตให้กับคุณพักจุนฮา ผู้กำกับคนเก่ง คนเดียวกับที่กำกับเรื่องเลขาคิมนั่นเลย เอาเป็นว่าใครชอบซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุคแบบยาย แนะนำว่าต้องตามไปเก็บค่ะ เสียดายหน่อยเดียวนะคะ ตอนเนี้ยเพิ่งจะมาได้แค่ไม่กี่ตอน จากทั้งหมด สามสิบ ตอนค่ะ แล้วก็มีแค่เฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นเอง เฮ้อ ต้องรอกันเหงือกแห้งเลยทีเดียวแหละ ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย